มันเป็นของเขาจริงๆ เธอคงจะเป็นแบบนั้น เป็นคนขับให้คนอื่นอยู่ใช่ไหม เธอเคยเห็นใครขับซูเปอร์คาร์บ้างไหม ต้องการคนขับนะ ฉัน เกาเฟยหยาง เรียกพ่อสิ เธอแพ้ไม่เป็นหรือไง เชื่อหรือไม่ว่าจะเจอกันอีก ฉันจะเรียกเธอว่าลูก ให้เธอขายหน้าจนถึงบ้านยายเลย เธอ เรียกสิ พ่อ ไม่ได้ยินชัด พวกเธอได้ยินชัดไหม ไม่ได้ ฉันไม่อยากพูดจาไร้สาระกับเธอ งั้นอะไรล่ะ ไปเถอะเพื่อนเก่า ฉันจะพาเธอไปดูบ้านใหม่ของฉัน ฉันจะให้เธอเห็นว่าบ้านหรูเป็นยังไง บ้านของฉันไม่ใช่บ้านที่เป็นหลุมบ่อของเธอแน่นอน ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะ เราก็ไปดูด้วยกันเถอะ มามา มา อย่าลังเลนะ นั่งกันเถอะ พื้นบ้านฉันนี่ มาจาก ประเทศ เหมือนอุโมงค์ที่นอนเมื่อคืน เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะไม่ชอบล่ะ ฉันเมื่อคืน นอนที่บ้านตัวเอง ไม่ปิดบังเธอนะ ครัวบ้านฉัน ใหญ่กว่าบ้านเธอนี่ ที่แท้ไม่ใช่อุโมงค์ เป็นสวนสาธารณะนี่เอง สวนสาธารณะใหญ่กว่าบ้านฉันจริงๆ สวนมีครัวไหม เธอช่างน่ารักจริงๆ เธอ งั้นเธอบอกหน่อย บ้านหรูของเธออยู่ที่ไหน อยู่ที่ตึกข้างๆ อ่า เธอพูดโอ้อวดโดยไม่เตรียมตัวเลย ข้างบ้านฉัน แต่เป็นบ้านหรูที่มีมูลค่าหนึ่งหมื่นล้านนะ หนึ่งหมื่นล้านนะ เธอถึงจะทำงานหนักทั้งชีวิต ก็ยังซื้อกุญแจไม่ได้เลย เธอคงต้องรอชาติหน้า มาฝันแบบนี้อีกนะ เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่พวกเธอ ฉันมีธุระต้องไปก่อน พวกเธอเล่นกันไปเรื่อยๆ เธอดูสิ แกล้งทำไม่ได้นะ ถูกฉันจับได้ ไปแล้ว ยังยืมรถคนอื่นมาแกล้งทำ น่าอายจริงๆ ฉันไปทำอาหาร เพื่อนผู้ชายนั่งตามสบายเลย เพื่อนนักเรียนหญิงนี่นา มาช่วยหน่อย ฉันเตรียมของอร่อยไว้เยอะเลย วัตถุดิบล้ำค่าด้วยนะ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปกันเถอะ รีบไปดู ล็อบสเตอร์ ตัวใหญ่ที่ฉันซื้อมา เราไปดูข้างบ้านกันเถอะ อาจจะนะ จางหาวอาจจะอยู่ข้างบ้านจริงๆ จะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงล่ะ เราไปดูกันเถอะ ถึงจะไม่ใช่ เราสามารถบอกได้ว่าไปหาก้าวเฟยอย่างผิดที่ ใช่ เธอคือจางห่าว ทำไม เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ นี่จำฉันไม่ได้แล้วเหรอ คุณอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ เข้ามาเถอะ ไปกันเถอะ ว้าวนี่ก็หรูหรามากเลยนะ ฉันไปแล้ว นั่งตามสบายเลยนะ โซฟานี่สบายเกินไปแล้ว จางห่าว คุณผ่านความยากลำบากมาแล้วจริงๆ กลับมาอีกครั้งนะ ยินดีด้วยยินดีด้วย เฮ้ พวกคุณไปไหนมา กลับมาเร็วๆ จะเริ่มทานข้าวแล้ว เราอยู่ข้างๆนี่เอง อย่าให้เกาเฟยอย่างได้ยินนะ ไม่อย่างนั้นจะเอาคนนะ ข้างๆ นั่นไม่ใช่ที่ของเทพเจ้าระดับสูงเหรอ พวกคุณเข้าไปได้ยังไง เพราะเทพเจ้าระดับสูงคนนี้ไง ก็คือจางหาวนั่นแหละ ไม่จริงเหรอ โอ้ ทำไมยังไม่เชื่ออีกล่ะ มันเป็นเรื่องจริง ถ้าไม่เชื่อก็มาเช็คดูสิ ดี พวกเธอยังไม่เชื่อเลย พวกเธอมาที่นี่แล้ว พวกคุณมาถึงแล้ว คุณไม่หลอกฉันจริงๆ จางหาวอยู่ที่นี่จริงๆ ฉันจะหลอกคุณทำไม ว้าว นี่ก็เกินไป หรูหรามากเลยนะ อย่ายืนมองอยู่ที่ประตูเลย รีบเข้ามาเถอะ มา เดินคือ ที่นี่ที่นี่ พระเจ้า อาศัยอยู่ในที่แบบนี้ ถึงจะถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ถ้าหากเกาเฟยอย่างรู้ ครัวของบ้านจางหาว ใหญ่กว่าบ้านของเขาจริงๆ นั่นจะเป็นอย่างไร ฉันไม่อยากตบหน้าเขา ไม่งั้นต้องตบให้เละ น้องน่ารักคนนั้น ชอบหาความลำบาก ที่แท้คือหนึ่งพันล้านที่คุณพูดถึง จริงเหรอ หนึ่งพันล้าน เพื่อนจางหาว ขอโทษนะฉันขอขาของคุณได้ไหม ฉันก็อยากฉันก็อยาก จางหาว คุณทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องพยายามมากขึ้น ไม่ได้อยู่ในบ้านแบบนี้ ก็เหมือนมาโลกนี้เปล่าๆ การอยากอยู่ในบ้านแบบนี้มันยากเกินไป ฉันไม่กล้าคิดเลย เวลาก็ไม่แล้ว งั้นทุกคนไปทานข้าวกันเถอะ ทานข้าวกันเถอะไปกันเถอะ เย้ หรูหราจริงๆ ใหญ่จริงๆ จางหาว เราไม่จำเป็นต้องทานข้าวที่นี่ใช่ไหม อ่ะ ฉันเห็นที่ข้างๆนั้น ร้านอาหารเซี่ยงไฮ้ก็ดูเหมาะดี ใช่แล้ว ที่นี่ไปไม่ได้จริงๆ ครั้งที่แล้วบริษัทเลี้ยงแขก มื้ออาหารใช้เงินเจ็ดแสน ใช่ อาหารที่ร้านอาหารใหญ่ ฉันก็ไม่ค่อยชินกับมัน การบริการดีเกินไป กลับทำให้รู้สึกไม่สบาย ใช่แล้ว เราไปกินที่ร้านอาหารเสฉวนกันเถอะ ไปกันเถอะ กังวลอะไรล่ะ ไปเถอะ จังเลย อ้าวเกาเฟยหยาง ฉันมีธุระด่วนหน่อย ต้องกลับก่อน พวกคุณกินช้าๆนะ อ้าวหลี่ซี ข้าวทำเสร็จแล้ว เกาเฟยหยาง ฉันก็มีธุระหน่อย เธอกินก่อนเถอะ ไม่ใช่ เติ้งเสี่ยวลี่ อ้าวเกาเฟยหยาง ขอโทษจริงๆ แต่คืนนี้ฉันมีธุระจริงๆ ไม่ใช่ หวังหู ฉันมีธุระ เธอกินเองเถอะ อาหารทำเสร็จหมดแล้ว ฉันจัดจานชามเรียบร้อยแล้ว ฉันเทไวน์ไว้หมดแล้ว ทุกคนมีธุระกันหมดแล้ว คนหนึ่งคนสอง หรือทุกคนอิจฉาฉันเหรอ อยากให้ฉันอับอายใช่ไหม ไม่ได้ ฉันไม่เชื่อ วันนี้ฉันต้องถามให้ชัดเจน นี่มันมากเกินไปแล้ว ชู เกาเฟยหยาง เติ้งเสี่ยวลี่ ฉันพูดว่า พวกคุณเป็นอะไรไปเหรอ ทำไมแต่ละคนถึงมีเรื่องกันหมดเลย เจ้าของบ้านข้างๆคุณ เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันพอดี บอกว่าจะเลี้ยงเรากินข้าว เราไม่สามารถปฏิเสธได้ ดีจัง ทั้งหลีกเลี่ยงความอึดอัดและไม่ทำให้เกาเฟยหยางไม่พอใจ ยังบอกเป็นในๆถึงเกาเฟยหยาง เจ้าของบ้านข้างๆคือจางห่าว เขาเป็นเพื่อนมหาวิทยาลัยของคุณเหรอ โชคดีจัง อ้า เขาทำธุรกิจอะไร ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่แน่ๆ นั่นแน่นอนว่าเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เลี้ยงเรา มาที่โรงแรมหกดาวแล้ว แล้วทำไมพวกคุณไม่ชวนฉันเลย ไม่ซื่อสัตย์เลย แค่ลืมฉันไป คุณทำอาหารมาเต็มโต๊ะเลย ถ้าไม่กินให้หมด เสียของมากเลย ไม่ใช่ว่าพวกคุณไปกันหมดแล้วเหรอ ฉันคนเดียวกินได้ขนาดนี้ ฉันเป็นคนกินจุ อ้าคุณก็สบายใจเถอะ เขาเป็นเพื่อนที่สนิทมากของฉัน ถ้าในอนาคตคุณอยากเจอเขา ไปเยี่ยมข้างบ้านตรงๆไม่ใช่เหรอ อ้าว อยาก พวกคุณอยู่ที่ไหน ฉันจะไปหานายเซินหาว ไปยกแก้วให้เขาหน่อย มาที่นี่หน่อย ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่การหาทุกใส่ตัวเหรอ คุณอย่าเข้ามาเลย พวกเรากำลังจะกินเสร็จแล้ว ไม่พวกคุณเพิ่งจะเริ่มกิน ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว เติ้งเสี่ยวลี่ พวกคุณอยู่ที่ไหน รีบพูดสิ โรงแรมเซินหวาน ห้องสวีทประธานาธิบดีสามร้อยสิบห้า โรงแรมหกดาว ห้องสวีทประธานาธิบดีนะ ฉันชื่นชมเพื่อนร่วมชั้นของคุณจริงๆ นับถือจนแทบจะกราบเลย รอฉันด้วยนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย เพิ่มที่นั่งหน่อย ใช่ มายกแก้วกันหน่อย นายเซินหาว นายเซินหาวอยู่ไหน อ้าว เพื่อนของคุณล่ะ เขามีธุระเลยไปก่อน คุณมาช้า ถ่อมตัว ไม่โอ้อวด ทำดีต่อผู้อื่น ในโลกนี้ยังมีผู้ชายที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อยู่ไหม ไปแล้ว จางหาว คุณไม่ใช่มีธุระไปแล้วเหรอ ทำไมเซินหาวถึงเลี้ยงข้าว คุณมาที่นี่อย่างกระตือรือร้นเลยนะ คงไม่ใช่ ไม่มีแม้แต่เงินเลี้ยงข้าวแล้วใช่ไหม ยังดีกว่าบางคน ไม่ต้องเชิญก็มาได้ดี ไม่ใช่คุณ เอ๊ะฉันพูดถึงพวกคุณ พวกคุณมีคนหนึ่งใช่ไหม ยืนผิดที่แล้ว ไม่ได้ยืนผิดที่ แล้วทำไมล่ะ เขาคนหนึ่งนอนในอุโมงค์เป็นคนจน ยังมีบริกรสองคนคอยบริการ ฉันไม่มีแม้แต่คนเดียว ฉันเป็นบริกรทองคำ มีสิทธิ์ในการเลือกของตัวเอง จางหาวหล่อมาก ฉันยินดีที่จะบริการเขา แล้วคุณล่ะ ฉันก็เป็นบริกรทองคำเหมือนกัน เจ้าของใหญ่ที่จ่ายเงิน แน่นอนว่าต้องบริการอย่างดี พวกคุณรู้เรื่องของเขาหรือเปล่า เขาเป็นคนที่น่ารักมาก ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว แม้แต่ค่าเช่ายังจ่ายไม่ไหว เมื่อสองวันที่แล้วยังขอยืมเงินฉัน ยืมเงินหนึ่งพันบาท สิ่งที่เราชอบคือความหล่อของเขา ท่าทีของเขา ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีเงินหรือไม่ เอ๊ะสาวสวยสองคน เพิ่มวีแชทหน่อยสิ ดีค่ะดีค่ะ ฉันกับคุณ เพิ่มวีแชทใช่ไหม ฉันให้คุณเพิ่มวีแชท รอหน่อยนะ สวัสดี คุณซุนใช่ไหม ฉันคือเกาเฟยหยาง ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลยมาที่ห้องประธานาธิบดีสามร้อยสิบห้า ครับกรุณารอสักครู่ ฉันจะมาเดี๋ยวนี้ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ คุณเกาขอบคุณที่ดูแล ท่านมีคำสั่งอะไรครับ วันนี้ผมไม่ค่อยพอใจกับมื้ออาหารนี้เลย ดูสิ ที่นั่นเขามีบริกรสองคน แล้วผมล่ะ ไม่มีแม้แต่คนเดียว คุณรู้ไหม เขานี่แหละน่ารักมาก เขายังเช่าบ้านไม่ได้เลย และยังมีบริกรที่นี่ของพวกคุณ บอกว่าก็เพราะชอบความหล่อของเขา เลยต้องบริการเขาทั้งสองคน ใช่ พวกคุณสองคน เกิดอะไรขึ้น พวกเรา ยังไม่รีบไปขอโทษคุณเกาอีกเหรอ พวกเรา เดี๋ยวก่อน คุณซุนใช่ไหม โรงแรมของพวกคุณขายไหม ไม่ใช่เหรอ นี่คือโรงแรมหกดาวนะ ใช่เลย สองร้อยพันล้านก็เป็นไปได้ ผมประเมินคุณจางห้าวต่ำไป นี่คือระดับไหนของคนรวยสุดๆ อะไรนะ คุณจะซื้อโรงแรมนี้เหรอ จางห้าว ผมพบว่าคุณเป็นผู้ชายจริงๆ คุณก็กำลังพูดโอ้อวดอยู่ที่นี่ ผมบอกคุณนะ คุณจะต้องเจอเรื่องแย่ๆในไม่ช้านี้ แค่เจ้านายของพวกคุณยอมขาย ผมก็ยอมซื้อ ท่าน ท่านอย่ามาเล่นมุกกับผมนะ คุณเกาฟ้าอย่างพูดไว้แล้ว คนนี้น่ารักมาก ไม่มีแม้แต่พันบาท ของที่ไม่มีเงินก็ทำไม่ได้ คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร ฉันแค่ล้อเล่นกับคุณ รุ่นล่าสุดของปาเต้ฟิลิป ดี เดี๋ยวฉันจะเรียกเจ้านาย กรุณารอสักครู่ คุณก็พูดไปเถอะ อย่าโทษฉันที่ไม่ได้เตือนคุณ เดี๋ยวคุณจะมีเวลามานั่งเสียใจ คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยหรือว่าฉันจะเสียใจ ได้เลย งั้นก็เดิมพันกันเถอะ ถ้าคุณไม่มีเงินมาทำตัวเป็นใหญ่ ก็ให้คุกเข่าก้มกราบเรียกฉันว่าปู่ อ้า อ้า คุณเก่า ไม่อย่างนั้นก็เลิกกันเถอะ ไม่ต้องคิดมาก คุณเกาฟ้าอย่าง การเดิมพันแบบนี้มันไม่จำเป็นหรอก พวกคุณแต่ละคน ต่างก็ช่วยพูดให้เด็กน่ารักคนนี้ ฉันเห็นว่าพวกคุณเป็นกลุ่มเดียวกัน กลัวว่าเขาจะแพ้จนแย่มาก งั้นก็ทำแบบนี้ละกัน ตอนนี้คุณคุกเข่าก้มกราบฉันเลย ฉันก็ยอมทำอย่างยากลำบาก ให้คุณเรียกฉันว่าพ่อ อยากให้ฉันคุกเข่า ฝันไปเถอะ จะคุกเข่าหรือไม่คุณพูดไม่ได้ บัตรนี้มีเงินหนึ่งแสน พวกคุณสองคน ไปให้จางห่าว คุกเข่าก้มกราบฉัน จางห่าวขอโทษด้วย คุณจางเหยา ฉันก็ไม่อยากแบบนี้ หยุดเถอะ ฉันเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีคนต้องการซื้อโรงแรมนี้ คุณหวง นั่นแหละเขา น่ารักจัง หรือว่าเป็นลูกหลานตระกูลลึกลับ ลูกหลานของตระกูลใหญ่ที่ซ่อนตัว ให้ราคากับคุณเลย โรงแรมเซินหวาน เป็นโรงแรมระดับสูงของราชวงศ์เรา โดยพื้นฐานแล้วถือเป็นของไม่ขาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ขายใช่ไหม โรงแรมของเราได้รับการประเมินเมื่อปลายปีที่แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบพันล้าน ถ้าคุณตั้งใจจะซื้อ ต้องมีการเพิ่มราคา สองร้อยพันล้านใช่ไหม คุณคิดว่าไง คุณสุน นี่ คุณหวงยังให้ราคาจริงๆ เขาน่ารักจริงๆ นี่มันไม่ใช่น่ารักเลย คุณดูเขาสวมเรือนเวลานั้น เป็นรุ่นล่าสุดของปาเต็กฟิลิป เจ็ดสิบแปดล้าน ปลอม เขาหลอกลวง นี่แหละน่ารัก ขอให้พระเจ้าอวยพร อย่าให้เด็กคนนี้ซื้อได้เลยนะ สองร้อยพันล้านใช่ไหม คุณไปเตรียมสัญญาการโอนสิทธิ์เถอะ ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นลูกหลานของตระกูลลึกลับ โอเค ฉันไม่เชื่อ เขามีเงินสองร้อยพันล้านจริงเหรอ จางห่าว ฉันจะดูว่าเธอจะทำยังไงในอีกสักครู่ จางห่าว วันนี้ วันนี้ล้อเล่นกันใหญ่ไปหน่อยนะ เจ้านาย เป็นความผิดของเราที่ทำให้คุณเดือดร้อน ไม่เป็นไร ฉันแค่ต้องการไล่ผู้จัดการทั่วไปคนนั้น ออกไป ไอ้คนนี้ กล้าทำต่อหน้าฉัน ไม่ถามฉันเลยก็ให้พวกคุณขอโทษ หาเถอะ แค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ สองร้อยพันล้านนะ บ้าไปแล้ว คุณมีเงินมากขนาดนั้นเหรอ คุณจาง นี่คือสัญญาการโอน คุณดูแล้วไม่มีปัญหา ก็แค่เซ็นชื่อเถอะ มาจริงจังแล้วนะ เดี๋ยวจางห่าวจะเอาเงินจำนวนนี้ไม่ออก นั่นจะเป็นภาพแบบไหน แกล้งทำ จางห่าว ฉันจะดูว่าเธอจะทำยังไงในอีกสักครู่ ข้อมูลการรับเงิน บัญชีของคุณได้รับเงินสองร้อยพันล้านเรียบร้อยแล้ว สองร้อยพันล้านเข้าบัญชี ขอให้ร่วมมือกันอย่างมีความสุข อะไรนะ การทำธุรกรรมสำเร็จแล้ว โรงแรมหกดาว เป็นของจางห่าวแล้ว จางห่าวเก่งมาก น่ากลัว ทุ่มสองร้อยพันล้าน กล้าทำเพื่อไล่ผู้จัดการซุนคนนี้ หรือจะเป็นคนที่ช่วยเรา คุณเป็นอะไรไป เขาเมื่อวานยังมาขอยืมเงินฉันอยู่เลย จางห่าวขอยืมเงินคุณเพื่อทดสอบคุณภาพคนของคุณ คุณยังเชื่อจริงจังอีกเหรอ คุณก็รอคุกเข่าก้มกราบได้เลย ตอนนี้โรงแรมอยู่ในมือแล้ว ถึงเวลาที่จะดำเนินแผนทำลายโรงแรมแล้ว ลีซีดูแลการขนส่งทางทะเล และเขายังใจดีเกินไป เขาคือผู้สมัครที่ดีที่สุดที่จะทำให้โรงแรมขาดทุน ลีซี คุณคือพี่น้องที่ดีที่สุดของฉัน ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณช่วยฉัน ช่วย บังคับ ช่วยอะไรเหรอ รับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป เงินเดือนประจำปีสองล้าน ตอนนี้ คุณไปพบกับผู้จัดการทั่วไปคนก่อน เพื่อส่งมอบงานกันหน่อย อะไรนะ ให้ฉันมาจัดการโรงแรมเถอะ ไม่ ไม่ได้ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่เรื่องอะไร ผู้จัดการทั่วไปก็คือคุณแล้ว เดี๋ยวนะ ไปส่งมอบงานเถอะ นั่งลงสิ เกาเฟยหยาง ฉันขอให้โชคดีต่อบรรพบุรุษของคุณ คุณทำให้ฉันตกงาน เดี๋ยวก่อน เกาเฟยหยางไม่ใช่มีเรื่องกับเซียนเงินเหรอตอนนี้ทำไมต้องออกหน้าให้เขาอีก ยังต้องเป็นความสัมพันธ์เพื่อนร่วมชั้นเจ็ดปีอีกด้วยในช่วงเวลาสำคัญยังยินดีที่จะช่วยฉัน คุณสุน ทุกอย่างต้องมีลำดับก่อนหลังนะ ข้อตกลงเดิมพันระหว่างฉันกับคุณเก่ายังไม่เสร็จเลยเป็นประธานกรรมการ เชิญครับเชิญคุณเกาฟ้าหยางยอมรับผลของการเดิมพันคุกเข่าลง เรียกว่าปู่ ไม่ใช่คุณไม่คุกเข่าหรือ บัตรนี้มีสองแสนพวกคุณให้คุณเกาฟ้าหยางคุกเข่าลงเรียกว่าปู่ เงินนี้เป็นของพวกคุณแล้ว คุณเกาฟ้าหยาง ขอโทษด้วยนะ คุณเกาฟ้าหยางฉันก็ไม่อยากแบบนี้พวกคุณทำอะไร ปล่อยฉัน พอแล้วสามารถแล้ว เงินนี้เป็นของพวกคุณแล้ว ว้าวสองแสนเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ฉันจะจัดการกับคุณ คุณเกาฟ้ายางฉันจะจัดการกับคุณก่อน มาที่นี่